โอ้โห ดูครับผม โอ้ย โอ้ย อย่างมัน นู่น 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 โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ขาดตัวนึง โอ้โห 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 ยี่สกนวลจันทร์ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและน่ารักทุกๆ ท่านครับผม หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้น้าปลาหมึกอยู่ที่เส้นเนี้ย เส้นนี้คือคลองบางเซา ส่วนตรงนู้น คือคลองชวดงูเห่า ดูปลาสิครับ กำลังขึ้นเลย แต่น้ำค่อนข้างที่จะไหลแรง แล้วก็ผักตบก็เยอะ น้าปลาหมึกจะมา โอ้ ปลาขึ้น มาลองเป็นสายเปิดดู ถ้าจะเป็นยังไง ตามเชียร์ตามชมครับ จะลองเปิดหน้านี้แล้วลงเบ็ดดู หมายเคยดัง ไม่รู้ว่าจะดังอีกไหม ถ้าเราทำสำเร็จก็น่าจะดังนะ <laughs> ใต้ต้นมะม่วงครับผม หมายเคยดัง หมายนี้ยี่สกกับนวลจันทร์เยอะ มา ลองดู
ลึกไหมนะ ลึกปะ
สายลุยต้องอย่างนี้แหละครับ
เหนื่อยแต่เช้าเลยนะปลาหมึก
ไม่เป็นไร เพื่อความสุขของท่านผู้ชม น้าปลาหมึกเปิดให้แล้วนะครับ หมายใหม่ หมายเคยดัง หลังจากที่ด้อมๆมองๆมานาน ก็แชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายอย่างแน่นอนครับน้าปลาหมึกน้าปลาเล็กหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้ อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ กับคลองบางเซา มาตามลุ้นตามเชียร์ครับ แล้วอย่าลืมเก็บขยะด้วยนะครับนะหมายนี้ต้นมะม่วงก็มีเจ้าของนะครับ แต่คลองก็เป็นคลองสาธารณะนะ เรามาลุยกันครับ ขออนุญาตน้าปลาหมึกแปลงร่างก่อนเปียกหมดแล้ว <laughs> น้าปลาเล็ก ทำอะไร
กำลังเคลียร์เบ็ดให้นะปลาหมึก
พาน้าปลาหมึกมาลุยแต่เช้าเลยครับน้าปลาเล็ก
อยู่นู่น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 
นู่นดูปลาขึ้นน้าปลาเล็กตื่นเต้นใหญ่เลย มาลองดูสวัสดีอย่างเป็นทางการครับท่านผู้ชม หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวครับมาดูอุปกรณ์ที่จะใช้กันในวันนี้ครับ เป็นตะกร้อรีเวทขนาด3 เซนครึ่งนะครับ ตาเบ็ดวันนี้ใช้เป็นทรงอิสมะเบอร์5ครับผม ถ้าเทียบไทจินุก็น่าจะประมาณสัก 0.8 แล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับผมกับเหยื่อน้าปลาหมึก วันนี้ปรับให้ ผสมขนมปังเยอะนิดนึงเพื่อให้มันเหนียวขึ้นครับเพราะว่า น้ำไหลค่อนข้างที่จะแรงเดี๋ยวเช็คดูน้ำก่อนครับ ทีละคัน ไปตามลุ้นตามเชียร์ คันวันนี้ก็ ลงเป็น8 ฟุตทั้งหมดครับเวทอยู่ที่ 8.17 เอ็นก็เป็น12 ปอนด์ลอกเบอร์ 3,000 ตะกั่วใช้20 กรัมครับผมไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ นู่นดูปลาขึ้นสิครับน่าลุ้นมากเลย จนต้องเรียกร้องให้น้าปลาหมึกต้องเปิดหมายเลยครับ
กินเหยื่อเยอะๆจะได้ไหลมาเยอะๆ ปูปับปูปับปูปับ เฮ้ยเฮ้ยพี่มาพี่มาพี่มา
เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยใส่ก่อนดิ น้าปลาเล็กมาเลย อยู่น้าปลาเล็กอยู่
อยู่เหรอ ปลาอะไรเอ่ย มาแล้วมาแล้ว
ใส่หย่อนมาเลยอ่ะ
ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย มันเกี่ยวกันมาเหรอ
ปลาอะไรปลาอะไร
เกี่ยวกันมา
เอาที่ตักหน่อย
เอาที่ตักหน่อย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วปลานิลปลานิลนะปลาเล็กเร็ว เกี่ยวกันครับกลัวจะหลุดครับ ปลานิลใช้งามเลย นี่ตัวแรกของฉัน
ตัวแรกมาแล้วปลานิล้
โอ เราไม่แห้วนะ ยอด
ถือว่าหมาน
ถือว่าหมานแล้วครับผมแบบนี้ บันเทิง
ระวังปากมือนะ
นั่น <laughs> ใส่กำมือครับ โอ้ของไหม ว้า นะครับเนี่ยตรงนี้ ยุบยับยุบยับอยู่ได้
อยู่ไหม
ไม่อยู่ โอ้อยู่ <laughs> มาแล้วครับผม ตะเพียน
มา
มาเลยครับท่านผู้ชม
มาอะไร
โอ้ตะเพียนไซงามมาแล้วครับผม นี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สวยงาม
ไซงามอยู่ครับ
เอามาเอามาเอามา อยู่
ครับ โอ้พอได้พอได้
ไม่ได้แล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วนู่น มาไหม โอ้มาแล้วมาแล้ว
สวยสวย เยอะเยอะ
มาแล้วมาแล้วในที่สุดก็สำเร็จ
สวยน้อย
นี่ไม่น้อยหรอก เฮ้อ ในที่สุดก็สำเร็จครับ ผมว่าแล้วเอาจนได้ ได้แล้วเราอ่ะหมานแล้วหมานแล้ว เห็นบนซ้ายบนขวาอยู่เหยื่อนะปลาหมึกกินทุกปลาครับผม นี่เหยื่อนะปลาหมึก กินแน่นอนกินทุกปลาครับ
<sighs>
มาจนได้ตีลงไปเมื่อกี้นี่ <laughs> หัวใจ จะวาย
นี่มากินกินกิน อยู่ไปนะ
ใจเย็นใจเย็น
เรื่องเลยอ่ะ อยู่ไหม
อยู่ เพียนไซส์สวยครับผมนี่
โอ้
ตะเพียนไซส์สวยอีกแล้วท่านผู้ชม เสียดายนะครับ เหมือนเราโดนกลั่นแกล้งจากอะไรไม่รู้
<laughs>
ฝนก็ครึ้ม สวะก็เยอะเรือก็เยอะ ไม่รู้เราเปิดหมายถูกวันหรือเปล่า
สวยเลยนะ
นี่ โอเคครับผมมัน
ยี่สกเว้นค่ะนะ มาจนได้ น้าปลาหมึกไม่อยู่ค่ะพอดีไปซื้อกาแฟมาให้ <laughs>
ซื้อกาแฟมาให้นะปริก
แล้วหนึ่งก็โรงพยาบาล19บางราย
อุ้ยอุ้ยโคตรสองคันเลย
โอ้ยทันเกือบตกน้ำ
อุ้ยบ่ทัน อุ้ยบ่ทัน
ไทยไปอีกแล้วนุ่น
ไหน
นู่นน่ะ
อู้ เสียดาย ตัว
พี่มึกดึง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  อยู่ไหม
โอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย โอ้สวาย
สบายมาอีกแล้วเหรอ
เออ นี่สวายไซส์นี้ครับผม น่าจะรุ่นนี้แหละที่มันดึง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 อยู่เนี่ย เอา ก็ดูก็ไปได้
โอ้ยมาคันรถเลยอยู่ไหมนะ
อุ้ย ขาดไปมั้ง
โอ้ใช่เลยใช่เลย
อยู่ ฮู้ฮู้ฮู้ ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรไม่รู้คันนั้นนะ คันล้มเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ดึงแรงด้วยอ่ะพี่มั่ง เดี๋ยว
โอ้ โอ้โห โดนคันลอกพังซะด้วยนะ โอ้เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยยี่สก
ใช่เหรอ
ใช่โอ้ยอันนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ๋ออ๋อ ยี่สกนวลจันทร์ โอ้ นู่น
ไหน
ฮึบ นี่มาจนได้ โอ้ ท่านผู้ชม โดนเอาคันลอกพังพอดีด้วยครับ โอ้โห ฮะนะ มาจนได้เหยื่อนะปลาหมึกปล่อยปล่อยกันนะปลาเล็ก โอ้ <laughs> โอ้ ทำกันเราอุ้มเลย
พันกันละอุ้มเลย
เอาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะปลาเล็กตรงนี้กลัวหลุด โห <laughs> ไปข้างบนนู่นเลยเดี๋ยวนะปลาหมึกเคลียร์เบ็ดก่อน โอ้ต้องลงใหม่เลย
<laughs> นี่ค่ะนั่นนะ
โอ้ เบ็ดพันกันลุมอุ้มเลยครับผมท่านผู้ชมกระชากคันพุ่งบุ้มเลย <laughs> ไอ้รถถัง บ่อยู่
อยู่ นั่งวัดเลย
ปลายังล่ะ ปลายังล่ะ ปลายังล่ะปลาเล็ก นี
อาจจะเปลี่ยน่ นั่งปลาหมึกนั่งวัดเอาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า พอได้กินอยู่ครับเขา ได้แล้วบัดที่นี่ ของแท้ของแท้
เอาไปมาคันนั้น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 
ไหนโอ้ขั้นกลางบอก
อยู่ โอ้ย หยุดไหม
ปลายังล่ะ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรเอ่ย
โอ้ตะเพียนไงตะเพียนไง โอ
มาอีกแล้ว
้
นี่
เมียกระเบิดกับพี่น้อง
มาแล้ว มาตอนเย็น
ครับผมท่านผู้ชม เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปในวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า สนุกแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยครับผมอยู่ใกล้ที่พักของน้าปลาหมึก ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็หมายนี้เป็นหมายดังเก่านะครับคลอง บางเซา คลองชวดงูเห่า ต่อกันสองคลอง วันนี้อุปสรรคที่มีก็ เป็นสวะแล้วก็สภาพน้ำ ค่อนข้างที่จะขุ่นแล้วก็ไหลแรงครับตีเบ็ดไกลไม่ได้แต่ ผลงานเราก็ถือว่าเด็ดนะครับวันนี้หมายเด็ด กับการที่เรามาเปิดหมายด้วยครับ เขาอาจจะยังตื่น รอยที่เราลงไปเปิดหมายครับ ก็เลยค่อนข้างจะกินห่างแต่ก็ไซส์สวย แล้ว วันนี้ไม่รู้ว่าถูกวันหรือเปล่าเนาะเรามาเปิดหมายเพราะว่า วันนี้ที่คลองพระองค์เจ้าครับมีการแข่งเรือมีงานบุญ ก็มีเรือวิ่งเข้าคลองมาเป็นระยะระยะ ก็ไม่เป็นไรครับ นานๆที แต่ ก็ถือว่าเหยื่อเราก็สำเร็จนะครับผมวันนี้ถือว่าสำเร็จเดี๋ยวนะปลาหมึกจะสรุปแต้มให้ได้ชมครับ สำหรับไม้นี้ก็ ตีไว้ ประมาณ 20-30 นาทีแล้วครับ เย็นมาแล้ว น้องปลาเขาก็คงจะเข้านอนกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะสรุปแต้มให้ชมครับใครที่ชอบหมายธรรมชาติหมายเด็ดๆหมายฟรี หมายสวยๆแบบนี้ก็อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ น้าปลาหมึกน้าปลาเล็ก หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวปักหมุดให้ทุกจุดครับผม แชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายคืองานของเราครับ แล้วก็หมายเนี่ย นั่งอยู่ในร่มทั้งวันเลยครับท่านผู้ชม ตกปลาไม่เหนื่อยครับตกปลาในร่ม <laughs> มารอตรงนั้นแหละนะปลาเล็ก นี่มาดูผลงานนะปลาหมึกน้อย ผลงานคลองบางเซา คลองชวดงูเห่านู่นคลองชวดงูเห่าอันนี้คลองบางเซา <laughs> นู่น ดูนะครับนู่นนู่นนู่นโดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้วนู่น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  นี่ ไปถ่ายรูปข้างบนกัน เดี๋ยว นี่ นะครับก็ คำพูดใดคำจาใดของน้าปลาหมึกน้าปลาเล็กหากผิดหูใคร หรือว่า ไม่ถูกใจใครก็ น้าปลาหมึกน้าปลาเล็กกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับผมเพื่อความบันเทิงและความสนุก แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไปเที่ยวก็ขอให้มีความสุขอยู่บ้านก็ขอให้มีความสุข ขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไม้กระเคี้ยให้สะอาดเรียบร้อยคุณ อัน นะไม้หาไม้ครับ ผู้ใดมากก็อย่าลืมเก็บขยะให้เด้อ เก็บขยะให้เรียบร้อยนี่ใต้ห่มบกม่วงห่ม เย็นเบิดมือครับพี่น้องไม้สวยๆไม้เด็ดๆแบบนี้รักษาใส่กันไว้ครับ ปลาก็ได้ซ้ำนี่แหละครับผม พอได้ปนอยู่ดอก ไปน้าปลาเล็กกลับบ้านเฮามาฮอดบ้านฮอดซ่านแล้วก็สรุปแต้มให้ได้ชมครับพี่น้อง ได้พอได้ทอดครับผมพอได้กับเขา มันๆครับผมหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว